ภาพสามมิติที่แจกไปนั้นห้ามแกะส่งคืนด้วย <laughs> ไม่ให้เอากลับบ้าน เพราะว่าเหตุผลก็คือ ค่าพิมพ์ ค่าพิมพ์นี่พิมพ์สีนี่ รู้สึกสามสิบบาทหรือห้าสิบบาทก็ไม่รู้อะ ต่อต่อหนึ่งแผ่นนะคะฉะนั้นเราขอรีไซเคิล ขอรีไซเคิล คืออันนี้นี่ พูดให้คุณฟังเลยนะคะ พระนิพพานหรือ ภาษาบริสุทธิ์นะคะสภาวะพระพระนิพพานเนี่ยที่จริงมันอยู่ข้างหน้าเรา มันอยู่ข้างหน้าเราเองเนี่ยเหมือนกับภาพของสามมิติเนี่ยซึ่งมันอยู่ข้างหน้าคุณเอง แต่คุณมองไม่เห็น คุณมองไม่เห็นฉะนั้นคุณจะต้องฝึกวิธีการที่จะ มองให้เห็นภาพสามมิติอันนั้น ซึ่งขบวนการอันนี้ เหมือนกับเรื่องการเข้าถึงพระนิพพานอย่างไรก็อย่างนั้น ที่จริงดิฉันลืมไปแล้วด้วย จนกระทั่งมาอ่านเรื่องใบไม้กับมือเดียวที่ตัวเองเขียนเมื่อกี่ปีก่อนน่ะบอกโอ๊ยตายเราลืมเรื่องภาพสามมิติไปได้อย่างไรก็เลยไปเอาภาพสามมิติกลับมาอีกเพื่อต้องการเนี่ยให้คุณเนี่ย เข้าใจคือเป็นการเทียบเคียงที่มันถูกต้องที่สุด นิพพานอยู่ข้างหน้าคุณแล้วจออยู่ข้างหน้าคุณแล้วเหมือนกับภาพสามมิติจอตรงนี้แล้ว แต่คุณยังไม่มีวิธีการที่จะเข้าให้ถึงพระนิพพานเหมือนกับ ที่คุณไม่มีวิธีการที่จะเข้าถึงภาพสามมิติ อันนี้ใช่ไหมคะการที่จะเข้าถึงภาพสามมิติอันนี้ได้อย่างไรคุณจะต้องเรียนรู้วิธีการดู อ่าใครที่ทำได้แล้วคือไม่รู้นะนะ คุณจะต้อง เห็นไหม <laughs> อันนี้นี่บางคนก็ทำได้แต่บางคนก็ทำไม่ได้ซึ่งเหมือนกับบางคนก็เข้าถึงพระนิพพานได้แต่บางคนทำยังไงก็ทำไม่ได้เนี่ยดีมากอันนี้ดีมาก นะคะ อ่ะเอาวางลงก่อน แล้วคนที่ทำไม่ได้นี่ก็รู้สึก frustrate <laughs> สับสนเหลือเกิน ใช่ไหมแต่ถ้าคนเข้าได้นี่มันง่ายๆเลย โอเคนะแค่นี้เองแหละแต่ว่ามันเป็นภาพที่สวยมากแหละอยู่ข้างในก็อยากจะเอามาเผื่อแผ่กันบ้าง อันนะคะเดี๋ยวเรามา คุณคงเคยได้ยินคำว่าจิตประภัสสรมาแล้วใช่ไหมคะ จิตประภัสสร สาเหตุที่ดิฉันต้องใช้คำว่าใจประภัสสรนี่เป็นเพราะว่า ดิฉันใช้ตัวนี้ เป็นตัวใจหรือใจแล้วนี่ก็บ้านของใจ สภาวะของใจประภัสสรประภัสสรก็คือว่างสว่างสงบนะคะ ฉะนั้นนี่คือสภาวะของใจเนี่ย นะคะใจประภัสสร แต่ถ้าสมมุติและพอดิฉันใช้ตัวนี้เป็นจิตใช้หนูเนี่ยเป็นจิตฉะนั้นดิฉันจึงไม่สามารถใช้คำว่าจิตประภัสสรได้ ฉะนั้นอย่างงงนะคะ อย่างงงแต่ว่าถ้าสมมุติคุณใช้ตัวนี้เป็นจิตมันก็เลยตัวนี้ก็เลยกลายเป็นจิตประภัสสร